ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มกราคมนี้ นายกรัฐมนตรีล่องใต้ประชุมครม.สัญจร และติดตามงานกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมคณะรัฐมนตรี ลงพื้นที่ตรวจราชการกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน กระบี่ตรังพังงาภูเก็ตระนองและสตูล และประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ จังหวัดระนอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มกราคมนี้ค่ะสำหรับการลงพื้นที่จังหวัดระนองครั้งนี้ค่ะ มีเป้าหมายในการตรวจราชการที่สำคัญหลายมิติ ทั้งเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของภาคการประมง การติดตามความคืบหน้าโครงการสำคัญของรัฐบาล และการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ค่ะ ลงพื้นที่ติดตามโครงการปรับปรุงท่าเรือระนองเกาะสอง อำเภอเมืองระนอง พูดคุยประเด็นการค้าผ่านแดน แรงงานข้ามชาติ พิธีการศุลกากรและประมงท่าเรือระนองเกาะสองตำบลปากน้ำ ซึ่งเป็นจุดผ่านแดนที่ใช้รองรับการเดินทางระหว่างประเทศไทยและเมียนมา เป็นท่าเรือข้ามฟาก ขนส่งและท่องเที่ยวค่ะ และติดตามความคืบหน้าโครงการสะพานเศรษฐกิจ เชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยอันดามันแลนบริดจ์ชุมพรระนอง ณ อุทยานแห่งชาติแหลมสน อำเภอกระเปอจังหวัดระนอง โดยโครงการแลนบริดจ์ค่ะ เป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และการบริการด้านคมนาคม โดยการเชื่อมโยงสองท่าเรือในฝั่งทะเลอันดามัน และฝั่งอ่าวไทยให้เชื่อมถึงกันอย่างไร้รอยต่อค่ะนอกจากนี้นะคะยังได้เยี่ยมชมการบริหารจัดการบ่อน้ำแร่ร้อนรักษาวาริน ณ บ่อน้ำแร่ร้อนรักษาวาริน อำเภอเมืองระนอง ซึ่งมีบ่อน้ำแร่ร้อนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัด ชูอัตลักษณ์ชุมชนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนค่ะ ซึ่งจะผลักดันจังหวัดระนอง สู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพชั้นนำของโลกหรือ Wellness City ค่ะส่วนวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกรัฐมนตรี ประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมคอสู้เจียง ศูนย์ราชการจังหวัดระนอง ตำบลบางริ้น อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนองค่ะโดยจังหวัดระนองค่ะเตรียมนำเสนอโครงการปรับปรุงท่าเรือระนองเกาะสองเพื่อการท่องเที่ยวและสัญจร ปรับปรุงทางเข้าท่าเรือ และปรับปรุงอาคารผู้โดยสาร รวมทั้งเตรียมเสนอโครงการก่อสร้างถนนเพชรเกษม ทางหลวงหมายเลขสี่ จากจังหวัดระนองพังงา และโครงการก่อสร้างถนนสายราชกรูดหลังสวน ทางหลวงหมายเลข สี่ ศูนย์ศูนย์หก ขยายถนนเป็นสี่ช่องจราจร จากอำเภอเมืองระนองไปยังจังหวัดพังงา เพื่อเข้าสู่ตัวเมืองระนองค่ะซึ่งรัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน ซึ่งแต่ละจังหวัดนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ซึ่งรัฐบาลได้วางโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกให้เอื้อกับการเดินทาง และเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรอง การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน สร้างรายได้และมีการกระจายรายได้ สู่ท้องถิ่นและชุมชนค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช